สิ
ครับ
มื้อนี้มีเกมมาให้เล่น
ครับ
นี่เห็นบ่นี่ พ่อวางไม้ไว้ มีห้าอันนี่ แล้วพ่อสิเอาตัวนี้ไว้ข้างใน ย้ายตัวใดก็ได้ ย้ายสองอัน ให้แก้วยังเป็นทรงเหมือนเดิม นี่ สมมุติว่าแก้วตัวนี้ เฮาสิย้ายก็ให้สองอัน ไปทางใดก็ได้ มาทางนี้ก็ได้ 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 ขามันนี่
ครับ
แต่ย้ายสองอัน
ย้ายสองอัน
เออ เดี๋ยวย้ายมาจักหน่อย
งงเลย
เอา ยับ ย้ายสองอัน
ย้ายสองอัน
ให้มันยังเป็นรูปทรงแก้วเหมือนเดิม
ย้ายสองเทื่อ
แม่น ย้ายแบบ ย้ายสองอันบัดนี้ อันนี้สองอันบัดนี้ ให้มันได้ อันนี้คือให้มัน อันนี้คือถ้วยหงายนี่
ให้มันเป็นแก้วเหมือนเดิม
แม่น ให้มันเป็นแก้วเหมือนเดิม
ง่ายๆ
ให้มันออกจากแก้ว
ให้เอาอันนี้ออกจากแก้ว
บ่แม่นออกจากแก้ว คือให้มันอยู่แบบนี้เหมือนเดิม ให้เป็นรูปนี้เหมือนเดิม
โอเค
แต่ว่าบ่ให้มันคว่ำแก้ว เอาลองเบิ่ง
แต่ว่าบ่ให้มันคว่ำแก้ว
ใช่ เอาลองเบิ่งสองอัน ลองมันก่อน
หนึ่ง สอง
มันก็อันเก่า
มันคืออันเก่าแล้ว
บ่ เขาบ่ให้เปลี่ยนอันเก่า เปลี่ยนตัวนี้ใส่ตัวนี้มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ เปลี่ยนสองอันคือว่าย้ายไปใส่ก็ได้ แต่ว่าไม่จับสองอันนี้สลับกันแบบนี้ มันไม่ใช่
อ๋อ โอเค สองอัน
แม่น เทื่อหนึ่งแล้ว ให้โอกาสสามเทื่อ
หนึ่ง นี่ไง
ให้มันตั้งเหมือนเดิม เข้าใจไหม ให้มันตั้งเหมือนเดิม
ให้มันตั้งเหมือนเดิม
เออ
คือเป็นแนวนั้นได้เลย
คือให้มันตั้งเหมือนเดิม สองแล้ว คือให้มันตั้งอยู่ฝั่งนี้เหมือนเดิม
อ๋อ
ให้มันตั้งอยู่ฝั่งนี้เหมือนเดิม
มันตั้งอยู่ฝั่งนี้เหมือนเดิม
ให้มันออกจากแก้วเนี่ยนะ ให้ตัวนี้ออกจากแก้วเนี่ย แล้วให้มันตั้งอยู่ฝั่งนี้เหมือนเดิม จับสองอัน
เอาอันนี้ออกจากแก้ว เฮ็ดจั่งใดวะมิ
ไม่รู้สิ ฉันเป็นผู้ช่วยเฉยๆ นะ
เจ๊วะ เอ้ย
ก่อกวน
จั่งใดฮะ
หนูก็เต้น จั่งใด๋ ตึ้งๆๆๆ เชียร์ เชียร์ หนูก็เชียร์ เชียร์ เอา เชียร์เร็ว สู้ๆ เชียร์สู้ๆ
โอ้ ได้
สองอัน สองอัน
สองอันเนาะ
เอ๊ะ ง่าย
ๆ ก็เจ้าเบิกเข้ามาแล้วเนาะ แนวนี้บ่
มันเป็นแก้วบ่ล่ะ
มันเป็น
มันบ่แม่นแก้วอันนี้
เหยือก อันนั้นก็เป็นแก้วเนาะ
งับเข้ามานั่งพี้ นั่งพี้
ให้มันเป็นสี่เหลี่ยม
ได้อยู่บ่เนาะ เอาอันนั้นไปใส่หม้อนั่นไง ทำไมเธอไม่รู้
สามเลยฮะ มันก็สามเลย หนึ่ง สอง สาม สามอัน บ่ได้ สามอัน